สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับหญิงอีกแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Softail อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าหญิงนะคะ ว่าเป็นรุ่นอะไรเอ๊ะทำไมแบบดูครบมีทั้งกระโปรงกระเป๋าชิวเชลมาแบบเต็มเลยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะให้พี่ว่าวมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่ยังไงคะพี่ว่าว
ได้เลยครับน้องหญิงครับ คันนี้ที่เราเห็นกันอยู่ครับ คือ Softail Sport Glide ครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับนอกจากที่จะเป็นรถ Softail แล้วยังสามารถเดินทางได้ด้วย
อืมซึ่งเนี่ย
มีมีความเป็นมีความเป็น touring อยู่ในตัว
ชอบมากเลย อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเห็นในภาพชัดเลยคือ หนึ่ง fairing หน้า
ตรงนี้นะคะ
นะครับ สอง กระเป๋า saddlebag ด้านข้าง
ค่ะ
ตัวนี้มีติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วคำว่า Sport Glide คืออะไร
อะไรคะ
รถคันนี้นอกจากเป็นรถ Softail Touring แล้วยังมีความเป็นสปอร์ตในตัว
ไม่เห็นดูสปอร์ตเลยอะทำไมมันดูยังดูแบบเหมือน touring มากกว่าค่ะ
โช้คหน้า upside down ครับผม
อ๋อ
ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ในทุกการใช้งานจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวแล้วยังมีความเป็นสปอร์ตด้วย
อ๋อ
ในการเข้าโค้งต่างๆ การลดแรงกระแทกต่างๆ ของโช้คหน้า
ค่ะ
ตัวนี้จะทำได้ดีมาก
อืม
นะครับ แล้วการใช้งานในเมืองก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากครับ กระเป๋าสองข้างสามารถถอดออกเองได้เลย
ได้เลยง่ายๆ
ไม่ต้องใช้เครื่องมือ
อ๋อเหรอคะ
สามารถถอดออกได้ แม้กระทั่ง
อืม
fairing หน้าครับ
อืม
ถอดออกได้เลย
อ่าฮะ แล้วเวลาเดินทางเราค่อยใส่เข้ามาเหมือนเดิมโอ้โห
นะครับ ก็ใส่กลับได้ นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์
ค่ะ
ในทุกถนน
ค่ะ
ของบ้านเราได้เลย
แล้วเครื่องแรงไหมคะ
นะครับ
รุ่นนี้
เครื่องตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ด คิวบิก
ค่ะ
หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี
เครื่องใหญ่มาก โห
ใช่
พลังเยอะมาก
มีทั้งหมด หกเกียร์ หกสปีดนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสูงอยู่ที่ หกสิบแปด เซนติเมตร วัดจากเบาะถึงพื้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสูงอย่างน้องหญิงเนี่ยประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบ สามารถขี่ได้เลย
ซึ่งชายไทยนะคะ ก็จะสูงประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเดี๋ยวหญิงลองนั่งให้ดูดีกว่าค่ะ
อ่าลองนั่งดู
อ่า นี่ค่ะ หญิงสูงร้อยหกสิบห้านะคะ ก็สามารถที่จะวางใช่พี่ว่าว
เต็มพื้นเลยนะขาเราเต็มพื้นเลย
ค่ะน้ำหนักนะคะก็เท่าไหร่นะ
นะครับ
เพราะว่าดูรู้สึกรถ
น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่สามร้อยสี่กิโลเท่านั้นเองหญิง
ค่ะ โอ้โห
เห็นไหมพอหญิงยกก็รู้สึกเลยว่ามันไม่หนัก
ถึงว่า ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นแค่สามร้อยสี่กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักขนาดนี้เหมาะการใช้งานทุกรูปแบบ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ราคาเริ่มต้นของตัว Sport Glide
เร้าใจไหมพี่
อยู่ที่ เก้าแสนเก้าพันห้าร้อยบาท
ไม่ถึงล้านได้หมดนี่เลย
ไม่ถึงล้านไม่ถึง เก้าแสนหนึ่ง ด้วย
โอ้ เร้าใจมากๆเลยนะคะ
รถ Softail เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี
ค่ะ
แต่ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท
และอย่างสีนี้ราคาที่โชว์อยู่ก็คือสี
Midnight Blue
ราคา
ราคาจะเพิ่มจากเดิมอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่โชว์รูมของเราที่พระรามเก้าได้เลย
แล้วถ้าคนไม่เคยขี่อยากทดสอบล่ะพี่ว่าว
Sport Glide เรามี demo ให้ทดลองครับ ลูกค้าสามารถจองคิวล่วงหน้าเข้ามาทดลอง กรณีที่ลูกค้าอยากต้องการทดสอบ
ค่ะ
หรือว่าเดินทางร่วมไปกับทริปของเรา
อืม
ที่เรามีทริปประจำเดือน
อือฮึ ค่ะ
ลูกค้าสามารถจองคิวเพื่อที่จะทดสอบรถ demo ได้ทันทีเลย
โอ้ยดีจังเลยค่ะหญิงรับรองว่าอันเนี้ยไม่มีศูนย์ไหนนะคะที่ให้กล้าเอา
นะครับ
demo นะคะไปใช้ออกทริปได้จริง
โอ้ออกทริป สี่ร้อยห้ากิโลกิโลเราไปมาบ่อยแล้ว
เพื่อประกอบการตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
อ่าแต่ อยากให้ลูกค้าจองคิวล่วงหน้า เพราะว่า มีลูกค้าให้ความสนใจเยอะมากในการทดลองขับขี่ร่วมระหว่างทริป
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าสนใจนะครับ โทรเข้ามาได้เลยที่ศูนย์เรานะครับ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ แปด แปด หรือติดต่อตามช่องทางที่เรามีไม่ว่าจะเป็น add ไลน์ Facebook นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเพื่อทดสอบ
อือหือถ้ายังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะติดต่อเข้ามาก่อนที่จะทดสอบนะคะเน้นและย้ำนะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะสำหรับอาทิตย์หน้านะคะหญิงจะพาพบกับ Softail รุ่นไหนแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะเพจของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหญิงกับพี่ว่าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ